อดทนครับ ถ่ายห้องนี้ต้องอดทน อดทนรอแสงก่อนทำไมต้องหัวม่วงด้วยอ่ะ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเจก็จะมาถ่ายรูปเล่นกันที่ House of Illumination นะครับ วันนี้ก็เป็นกิจกรรมร่วมกันระหว่าง House of Illumination with Oppo 5G นะครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปเล่นกันในนี้ด้วย Oppo 2 เครื่องนี้ครับ เราไปดู เอ้ยเรายังไปดูไม่ได้ เราต้องมีนางแบบด้วยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อะไร ไม่รู้จักกันเลยมาก่อนเลย วันนี้ก็จะเป็น feel แฟน feel แฟน พาแฟนถ่ายรูปเล่นนะ ที่นี่ไปเราไปข้างในกัน มากันที่ห้องแรก ห้องแรก
ว้าว
The Cube ดำดิ่งสู่ House of Illumination นะครับ ผ่านอุโมงค์ที่ประกอบด้วยโครงสร้าง LED strip พร้อมที่เปิดไม่ใช่พร้อมที่เปิด ที่เปิดพร้อม ที่พร้อมเปิดต้อนรับคุณเข้าสู่ร่วมจินตนาการไร้ขีดจำกัด ด้วยเสียงสอง
มีทิปมาฝากนิดหน่อยนะครับ ถ้าเราถ่ายผู้หญิงตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าถ่ายเต็มตัวอยากจะให้ขายาวๆเลย การเอากล้องมาอยู่ในระดับสายตาหรือว่าระดับอกเนี่ยอาจจะไม่ได้ผลนะครับ ให้ใช้วิธีการย่อนั่งเลยครับ ได้ผลแน่นอน
อดทนครับ ถ่ายห้องนี้ต้องอดทน อดทนรอแสงก่อน
และการกดกล้องลงสำหรับการถ่ายเต็มตัวก็คือเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเลยนะครับ ถ้าผู้หญิงตัวเล็กด้วยก็จะยิ่งตัวเล็กเข้าไปอีก
คุณต้องใจเย็นๆ แต่ผมเหงื่อแตกแล้วนะตอนนี้
Much better.
อ๋อ นี่คือห้อง
เลเซอร์
Laser Cage นะครับ Warm up จินตนาการในเขาวงกตแห่งแสงกับเทคนิคการสร้างขอบเขตด้วยพื้นที่ laser head มากถึง 600 ตัว คุณระวังเลเซอร์นั่นด้วยนะครับ
โอ้ยมัน600ตัวจริงๆนะคะ
โอ้ ห้องที่ 3 Shining Finger ไม่ใช่โห Shining Finger นี่มันกันดั้มโทษทีเมื่อคุณ get เหรอครับเนี่ย get เหรอ Shining Finger
อยู่คนเดียว
Shining Symphony มาเต้นรำไปพร้อมกับ Interactive Laser ในรูปแบบเครื่องดนตรีที่คุณสามารถสร้างเสียงดนตรีในแบบของคุณ กระจกแนว 45 องศาให้ใช้ Reno 4Z นะครับ Ultra Wide Angle Mode แล้วก็ Portrait Mode ใช้กล้องมุม wide มันจะได้ภาพที่ดูแบบดูแฟชั่นแหละ เหมือนเมื่อกี้ใช้เทคนิคเดียวกัน มุมเปิดก็ยังได้เพราะว่าห้องนี้มันเป็นห้องกระจก 1 2ครึ่งตัวนะ 1 2 1 2เทคนิคการถ่ายวิดีโอนะครับ ให้นิ่งๆ ก็คือการ ใช้ขา ใครที่เล่นสควอตมาก็จะเหนื่อยหน่อยนะฮะ ก็คือใช้ขาค่อยๆย่องอย่างนี้นะภาพมันจะได้นิ่งๆนะภาพมันนิ่งสวยแน่นอน จรวดต้องสีแดงแรง3เท่า ทำไมต้องหัวม่วงด้วยอ่ะ <laughs> ฮะ หมายความว่าไงเนี่ยหัวม่วงอย่างนี้เนี่ย
ไม่ฉันชอบกินไอติมรสองุ่น ทุกคน
ถ่ายตอรี่เลย
ปลาไหนขวา ปลาอะไรอ๋อไอ้นู่น
มากันที่ห้องสุดท้ายครับผม quest ของเราก็คือ
Reno 4 Pro
Reno 4 Pro นะครับ 1 2 3
ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่เขาฉายโปรเจคเตอร์ลงบนกำแพงสีขาวนะครับ แนะนำว่าใส่ชุดเป็นชุดสีขาวเลยก็ดี เพราะว่าตัวแสงมันจะได้ฉายลงบนเสื้อของเราเท่ๆด้วยนะครับ
You're looking for someone I can't find it. Maybe we're meant to be lost.
เป็นไงครับ รูปที่ได้ทั้งหมด
มันก็โอเคตรงที่แบบว่า ถ่ายแสงมืดๆมันก็ยังถ่ายได้เนาะ
พวกรูป wide angle ก็เท่
อืม
รูปที่แบบว่าเป็น night mode อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำได้ดีนะครับสำหรับตัว
อืม
2 ตัวนี้นะครับ Oppo Reno 4 Pro 5G นะครับ
ใช่
กับ Oppo Reno 4 Z
Z
5G ที่ถ่ายรูปวันนี้ถ่ายแฟน
5G อ่า
พาแฟนมาถ่ายรูป
ก็สำหรับอันเนี้ยตอบโจทย์ตรงที่แบบว่าจะไม่มีปัญหาเรื่องการตีกันอีกแล้ว
แล้วที่การที่บอกว่าถ่ายมาตัวเตี้ย
ใช่เราตัวเตี้ยเพราะว่าเราอ่ะมีให้ดูแล้วว่าถ้าถ่ายตัวเตี้ยออกมามันจะไม่เลิศเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็ถ่ายวาย
ก็คือ ใช่ครับ
สำหรับใครที่พาแฟนมาก็มาลองถ่ายแบบเราได้พาแฟนมาถ่ายแล้วก็ได้เทคนิคพวกเราไปแล้วคอมเมนต์มาด้วยว่ามันใช้ได้ผลจริงหรือเปล่า
นั่นแหละ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ใช่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
บ๊ายบายครับ